เปลี่ยนโหงวเฮ้งแบบสุดโต่งก็เลยทำให้ดวงพลิก ตรงนี้กล้ามเนื้อมันหายไปเยอะเขาไปพลาดตอนการที่ทำจมูกหนักๆ อันนี้ขอไม่โทษศัลยกรรม เห็นหน้าปุ๊บแล้วรู้ว่าเป็นคนประเภทไหน เป็นผู้ชายปากบนปากบาง หยิ่งทะนง ตัวเองถูกเสมอ คือตาเขาอะบอกเลยเป็นคนที่เขาแคลคูลเลตทุกอย่าง มันคือโหงวเฮ้งชนิดหนึ่งที่มองว่าเป็นคนที่ไม่ควรเอามาใกล้ เรื่องของโหงวเฮ้งของการทำศัลยกรรม เขาเรียกว่าเปลี่ยนโหงวเฮ้งแบบสุดโต่ง การที่เขาเปลี่ยนโหงวเฮ้งแบบเยอะสุดโต่งขนาดนี้แล้วเขาไม่ได้แก้อย่างถูกต้องมันก็เลยทำให้ดวงพลิก หน้ากากเขาดีอยู่แล้ว แล้วเขาไปพลิกทำให้บางอย่างมันไม่เข้ากับตัวเขาไง ดวงเขากับโครงหน้านี้มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ ไม่ควรใช้ทรงหน้าทรงนี้ คือเรื่องของตัวอักษรชื่อวันเดือนปีเกิด มันเกี่ยวข้องกับทรงของใบหน้า เกี่ยวข้องกับทรงของจมูก ซึ่งของบอสเขาเนี่ยไปทำปุ๊บเนี่ยมันเปลี่ยน มันก็เลยทำให้ตัวอักษรบางตัวส่งผลกับตัวจมูกที่ไปเปลี่ยน มันพุ่งแบบได้เงินพุ่งปี๊ดเลย แต่มันเหมือนมีคนคอยมาแยบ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 อยู่ตลอด มาต่อตลอดอะ คือถ้าสมมติไม่มีงานนี้ก็มีสิทธิ์หมดตัวได้อะ ตรงนี้ กล้ามเนื้อมันหายไปเยอะ มันก็เลยทำให้ดวงเขาเปลี่ยนด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องคางกับเรื่องปาก มันยาวเกินไป และไม่เข้ากับดวงจริงของเขา ซึ่งดวงจริงของเขาอะหน้าต้องเป็นทรงสั้นกว่านี้นิดหนึ่ง แล้วก็ต้องเป็นคนที่ตาโต จมูกไม่ยาว ต้องเป็นจมูกทรงชมพู่นิดๆ อันนี้เขาไปพลาดตอนการที่ทำจมูกหนักๆนี่แหละ หูไม่เข้ากับทรงคางกับหน้า อย่างนี้ถือว่าหูสั้น มันไม่สมส่วนกับคาง มันไม่สมส่วนกับคาง คือหูของเขาอะมองอย่างเงี้ยอะทรง ทรงสวย หูกลาง ขอบหูข้างในเนี่ยดี แต่ทีนี้เนี่ยมันแหงนออกมาฝั่งนี้ มันไม่ได้ตั้ง มันไม่ได้กลาง ซึ่งหน้าอย่างเงี้ยถามว่าควรจะหูกลางนิดนึงถึงจะดีกว่า ดวงก็เลยมีปัญหา แต่ถึงใช้คำว่าเขาเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนดวงทั้งหมดแล้วมันพังอะ
แล้วหน้าแบบนี้อยู่ในนั้นนานไหมคะ
อืม ออกมาก็เบาอะค่ะ เขายอมเข้าไปเพื่อชุบตัวนะ
เหรอ
คือการเข้าไปอยู่ข้างในนั้นนะคะ มันคือการปรับดวงวิธีหนึ่ง คือเป็นสายท่านยมทั้งหมดเลยอะอยู่ในนั้น ตั้งแต่ลอดเข้าไปในรั้วที่จะต้องก้มผ่านประตูเข้าไปตรงนั้นนะมันคือการที่แบบทำให้ดวงตกที่สุด เสร็จแล้วออกมาเนี่ยมันเหมือนการเริ่มต้นชีวิตใหม่ เพราะถึงเวลาเริ่มต้นชีวิตใหม่อะเงินของเขาอะมันจะกลับมาเกินครึ่งอะค่ะ อาจจะย้ายไปอยู่ต่างประเทศแล้วอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ขอไม่โทษศัลยกรรม หน้าก็ชัดเจนอยู่แล้วอะว่าจะอะไรยังไง คือจะบอกว่าเห็นหน้าปุ๊บแล้วรู้ว่าเป็นคนประเภทไหน คือเขาทำศัลยกรรมมาเหมาะกับอาชีพเลย คือใช้คำพูดหลอกล่อ
อ๋อ
ทำให้คนเข้าใจในสิ่งที่ตัวเองต้องการ ทำให้ผิดเป็นถูกถูกเป็นผิด แล้วก็เป็นคนที่คุยกันเรื่องเงินเล็กๆน้อยๆไม่ได้ ใหญ่ๆเขาถึงจะทำงานใหญ่เท่านั้นงานเล็กไม่ถึง
ความใหญ่ ถ้าอย่างนี้แสดงว่า
จมูกอะชัด พอจมูกมาปุ๊บเนี่ย ตรงกระจับปากเขาชัดขึ้นไง พอขึ้นปุ๊บเนี่ยรู้เลยว่าเขามันเด่นเรื่องคำพูด แต่จมูกเขาอะมันมารับกับแก้ม เพื่อเสริมในเรื่องของการเงิน ดูเลยคนนี้ไม่คบกับคนไม่มีเงิน ต้องมีเงินเท่านั้น ถึงจะอ้าปากคุยด้วย
แสดงว่าที่เขาไปทำศัลยกรรมมานี่เสริมความเป็นตัวเขา
ถูกต้อง ปากจมูกตาชัดเลย แล้วก็คือด้วยตัวแก้มเนี่ยเขาเป็นคนแก้มยาวส่งหน้ายาว แล้วมาเจอกับปากที่เป็นผู้ชายปากบนปากบาง เป็นคนปากจัดพูดมาก แล้วพูดแบบหยิ่งทะนง ตัวเองถูกเสมอ มันก็เลยเข้ากัน ทีนี้มาเจอดวงตาปุ๊บ ดวงตาเขามาเข้ากับปาก นี่แหละ มันคือโหงวเฮ้งชนิดหนึ่งที่มองว่าเป็นคนที่ไม่ควรเอามาใกล้ ถ้าจะให้ทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ย ก็คือต้องระวังตัวนิดนึง อย่าไปหลงคารมเขาร้อยเปอร์เซ็นต์ มีสิทธิ์จะเชื่อเขาร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ อาจจะเชื่อมากกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ซะด้วยซ้ำ ถ้าเขาจงใจจะพูดให้ฟัง โหงวเฮ้งเขาชัดมากคือตาเขาอะบอกเลยเป็นคนที่เขาแคลคูลเลตทุกอย่าง ต้องมีผลประโยชน์ เพราะว่าเขาจะไม่เสียเวลาชีวิตของเขาเพื่อสิ่งที่ไม่มีประโยชน์
แล้วอยู่ในนั้นนานไหมคะ
ก็นิดนึง
นานกว่าคนแรก
ใช่ แต่คนนี้โดนยำนะ คดีเขาเยอะ เดี๋ยวมันต้องมีนู่นนี่นั่นโผล่ขึ้นมาอีกอะค่ะ อยู่ในนั้นน่าจะดีกว่าอยู่ข้างนอกนะ ถ้าออกมาโดนหนักกว่านะคะ ทำผิดชีวิตเปลี่ยนมีทั้งเปลี่ยนดีขึ้นและเปลี่ยนแย่ลง เพราะฉะนั้นการทำศัลยกรรมต้องดูระยะยาว ต้องดูให้เข้ากับชื่อด้วยค่ะ ในช่วงปีใหม่นี้นะคะ ในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวากับวันที่ หนึ่ง มกรานี้นะคะ ปายจะได้ทำพิธีนะคะ ถือว่าเป็นพิธีใหญ่ประจำปีของตำหนักชคินมาตาของปายเลยนะคะ ก็คือพิธีจุดเทียนแบบข้ามปีนะคะ ก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวานะคะ ปายจะเริ่มจุดเทียนตั้งแต่ สองทุ่มหรือ สามทุ่มนะคะ เพื่อให้ยาวไปถึงข้ามปีเข้าปีใหม่นะคะ วันที่ สามสิบเอ็ด เนี่ยปายจะเน้นในเรื่องของการปรับดวงนะคะ ก็จะมีเทียนเป็นเซตให้สำหรับปรับดวง ซึ่งปายจะอ่านรายชื่อคำขอพรและนามสกุลวันเดือนปีเกิดให้นะคะ แต่ว่านามสกุลวันเดือนปีเกิดตรงนี้ค่ะ ปายจะไม่พูดแบบเต็มนะคะ แค่ให้คุณรู้ว่าอันนี้เป็นของตัวคุณเอง เพื่อป้องกันไม่ให้คนเอาชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดของคุณไปทำอะไรอย่างอื่นนะคะ ส่วนวันที่หนึ่งนะคะ เราจะเป็นเรื่องของการจุดเทียนเพื่อขอพรโดยเฉพาะนะคะ แต่ว่าความพิเศษของปายนะคะ ก็คือเทียนชุดนี้นะคะ เทียนชุดนี้เนี่ยคือเรียกว่าเทียนทรัพย์สวรรค์นะคะ มีไว้เพื่อถวายองค์เทพและเทพบนสวรรค์โดยเฉพาะนะคะ ไม่ใช่การที่เราจะขอพรอย่างเดียวเละเทะนะคะ แล้วส่วนเทียนของแต่ละแบบนะคะ เราก็จะมีทั้งเทียนท่านยมนะคะ ก็จะเฉพาะเรื่องเลยในการปรับแก้เรื่องขอสุขภาพนะคะ เทียนพระพิฆเนศนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของความสำเร็จอะไรหลายๆอย่าง ส่วนหน้าเกี้ยวก็จะเป็นในเรื่องของความรักครอบครัวนะคะ แล้วก็ยังมีเทียนราหูอีกนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ไปฝากติดต่อมาที่ ไลน์ นะคะ แอดไซน์ ค่ะ พี แอล เอ ไอ แปดแปดแปด นะคะ หรือว่า แอดไซน์ พี แอล เอ ไอ เก้าเก้าเก้า ค่ะ ตรงนี้เป็น ไลน์ ของแท้แน่นอนค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบเอ็ด ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ คุณผู้ชมสามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ